ที่แถวนี้เป็นสวน
ไม่น่าจะมีนะฉันกิน
อืม
มันจะเป็นที่แบบ ดอกหญ้า
อืม
ภาษีดอกหญ้าอะไรแบบนี้แหละ
โอ้นี่ต้นอะไรนะใหญ่มากนี่
ต้นยางไงที่ผมบอกว่ามันขึ้นตามที่เราไปเมื่อวานนี่
อืม
นี่เราอยู่บนยอดเขานะ
อืม
มันนึกยังไงมาเกิดแถวนี้วะ โอ้โหเฮ้ย นี่มันน่าจะเป็นทางไปนรกหรือทางไปสวรรค์สักอย่างเลยวะ
มันเขียนป้ายว่าอะไรตรงนี้นะฝ่าฝืนปรับห้ามฉี่บริเวณนี้แบบ
ครับมันเหวอะ
เกียร์สองแล้วกัน
โอ้โหเฮ้ย ขึ้นเกียร์หนึ่งนะ
นี่มันเหวชัดๆอีก
โอ้โหทูตสื่อสารมารับเด็กดูดิ โอ้โหแม่เจ้าคุณเอ้ย